สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้มาต่อกันที่สูตรปักหลักสิบบน ตัวเดียวนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาคำนวณมาชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมทำสถิติย้อนหลังไว้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกห้าสามศูนย์ครับซึ่งในงวดแรกนะครับผมคำนวณได้เลขสามนะครับ ซึ่ง ผลคำนวณที่ได้นะครับมันจะมีมาที่หลักสิบเท่านั้นนะครับ ในงวดนั้นออกห้าสามศูนย์นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนั่นครับงวดต่อมา ในงวดที่สองครับคำนวณได้เลขห้านะครับซึ่งมันออกสี่ห้าสามครับ ห้าเข้าที่หลักสิบถูกเป็นสองงวดครับ งวดต่อมานะครับงวดที่สาม ซึ่งในงวดที่สามครับคำนวณได้เลขแปดออกเจ็ดแปดสอง แปดเข้าที่หลักสิบ ถูกเป็นสามงวดครับ ต่อมา งวดที่สี่ครับคำนวณได้เลขเจ็ดออกสี่เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเข้าที่หลักสิบนะครับ ถูกเป็นสี่งวด งวดต่อมานะครับ งวดที่ห้านะครับคำนวณได้เลขหนึ่งนะครับ ออกแปดหนึ่งสองครับ หนึ่งเข้าที่หลัก สิบถูกเป็น ห้างวดนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้เป็นสูตรปักหลักสิบนะครับ ซึ่งจะมีมาที่หลักสิบเท่านั้นนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสูตร ปักหลักสิบบนนะครับเดินนี้อันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าสูตรนี้คำนวณไงนะครับจะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้จริงไหมในงวดแรกที่ผมคำนวณออกมาได้คือเลขสามนะครับซึ่งมันเข้าจากสิบเท่านั้นนะครับห้างวดที่ผ่านมามันจะมีมาที่หลักสิบนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็ผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งนะครับในงวดที่ออกหกศูนย์ห้านะครับ คือเก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้านะครับเลขท้ายสองตัวซึ่งมันออกหนึ่งหก ตำแหน่งที่จะใช้บวกกันก็คือตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบบนสามครั้งนะครับบวกด้วยสิบล่างแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือสองทีนี้ท่านผู้ชมครับลองบวก ดูกันครับว่าได้เลขสามจริงไหมในงวดแรกที่ผมคำนวณได้ซึ่งมันเข้าที่หลักสิบนะครับมันออกห้าสามศูนย์นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวกดูกันได้เลยนะครับแปดบวกด้วยสองเป็นสิบ สิบบวกด้วยหนึ่ง นะครับเท่ากับสิบเอ็ดบวกด้วยสองคงที่เท่ากับสิบสามซึ่งในงวดแรกเห็นไหมครับได้เลขสามซึ่งเป็นเลขเด่นหลักสิบนั่นครับในงวดนั้นมันออกห้าสามศูนย์นะครับออกห้าสามศูนย์ ซึ่งที่ผมคำนวณได้มันจะมีมาที่หลักสิบนะครับแบบนี้นะครับถูกเป็นงวดแรก งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สองมาดูกันครับงวดที่สองได้เลขห้าจริงไหมซึ่งมันออกสี่ห้าสามนะครับห้ามันมาที่หลักสิบ นะครับวิธีการคำนวณก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกถ้าจะหกศูนย์ห้าเอามาตั้งครับ นั่นคืออ่าออกหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์นะครับออกหนึ่งหกเก้า ห้าสามศูนย์ครับเลขท้ายสองตัวที่ออกถัดจากหนึ่งหกคือหกสองนะครับ ตำแหน่งที่จะใช้บวกกันคือตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนสามครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือสอง สองบวกด้วยหกเป็นแปด แปดบวกเก้าครับสิบเจ็ดบวกด้วยหกครับยี่สิบสาม ยี่สิบบวกด้วยสองยี่สิบห้านะครับได้เลขห้าเป็นเลขปักหลักสิบนั่นเองซึ่งมันออกสี่ห้าสาม ผลออกคือสี่ห้าสามครับ ห้ามันมาที่หลักสิบนะครับถูกเป็นสองงวด งวดต่อมานะครับงวดที่สาม ซึ่งในงวดที่สามครับที่ผมคำนวณได้คือเลขแปดจริงไหมมันออกเจ็ดแปดสอง แปดมันเข้าหลักสิบถูกเป็นสามงวดติดนะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกถัดจากห้าสามศูนย์ออกมาตั้งก็คืองวดนี้นะครับงวดที่ออกสี่ห้าสาม นะครับ คือสองหกศูนย์ สี่ห้าสาม เลขท้ายสองตัวคือหนึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือสอง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกด้วยห้าสิบห้า สิบหกบวกด้วยสองคงที่เท่ากับสิบแปดเนาะได้เลขแปดเป็นเลขเด่นหลักสิบนั่นครับซึ่งในงวดที่ออกถัดจากสี่ห้าสามคือออกเจ็ดแปดสองครับ มันออกเจ็ดแปดสองนะครับ ซึ่งมันจะมีมาตามที่เราคำนวณออกมาได้เนาะที่หลักสิบเท่านั้นนะครับถูกเป็นสามงวดติด งวดต่อมานะครับ ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ ซึ่งในงวดที่สี่ครับมาดูกันว่าได้เลขเจ็ดจริงไหมซึ่งมันมาที่หลักสิบอยู่นะครับผลออกคือสี่เจ็ดแปดในงวดที่สี่นะครับวิธีการคำนวณนะครับสู่หลักสิบอันนี้นะครับก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดออกเจ็ดแปดสองออกมาตั้งครับ คือสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เลขท้ายสองตัวคือหกเจ็ดนะครับทีนี้ท่านผู้ชมใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันสามครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลักสิบล่างเนาะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ครับแปดบวกด้วยเจ็ดเป็นสิบห้า บวกด้วยสี่สิบเก้า สิบเก้าบวกด้วยหก ยี่สิบห้าบวกด้วยสองคงที่เท่ากับยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดซึ่งมันออกคือ สี่เจ็ดแปดเนาะ ออกสี่เจ็ดแปด คำนวณออกมาได้เลขเจ็ดก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบนั่นครับทุกเป็นสี่งวดติด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่ห้าครับ ในงวดที่ห้าคืองวดที่ผ่านมานะครับผลที่ออกคือ แปดหนึ่งสองนะครับได้เลขหนึ่งจริงไหมซึ่งมันเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับถูกเป็นห้างวดติด นะครับวิธีการคำนวณสูตรปักสิบอันนี้นะครับมาดูกันเนาะสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่ในงวด ที่แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นงวดนี้นะครับสี่เจ็ดแปดนะครับ คือเก้าหนึ่งห้าครับออกเก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปดนะครับเลขท้ายคือเก้าหนึ่ง ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบบนสามครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยเลขคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับผลออกคือแปดหนึ่งสองนะครับซึ่งสูตรอันนี้มันก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบนั่นครับถูกเป็นห้างวดติดนะครับ อ่ะเราก็จะมาตามต่อครับงวดที่หกก็คาดว่าน่าจะมีมาอีกนะครับหลักสิบงวดนี้จะเป็นตัวไหนนั้นท่านผู้ชมก็อ่ะลองพิจารณาดูนะครับ จะมีมาอีกไหมนะครับก็ ซึ่งห้างวดที่ผ่านมานะครับสูตรมันจะมีมาที่หลักสิบเท่านั้นนะครับ ก็งวดที่หกนะครับมาดูกันว่างวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนจะตรงกับ เลขที่เราชอบไหมนะครับจากสูตรเดี๋ยวนี้อันนี้นะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกแปดหนึ่งสองมาตั้งนะครับคือสามสองศูนย์แปดหนึ่งสองครับเลขท้ายออก สี่หกนะครับตำแหน่งที่จะใช้บวกกันคือตำแหน่งหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกัน สามครั้งนะครับบวกด้วยหลัก หลักสิบล่างนะครับบวกด้วยเลขคงที่คือสอง ทีนี้ท่านผู้ชมลองบวกดูกันครับหกบวกด้วยสองเป็นแปด แปดบวกด้วยสาม สิบเอ็ด บวกด้วยสี่เท่ากับสิบห้าบวกด้วยสองคงที่เท่ากับสิบเจ็ดในงวดนี้ เลขเด่นหลักสิบที่ได้คือเลขเจ็ดนั่นครับจะมีมาอีกไหมนะครับก็เป็นเลขที่น่าลุ้นอีกตัวนะครับในงวดนี้นะครับ คือเลขเจ็ดครับ เป็นเลขปักหลักสิบ นะครับในงวดนี้นะครับ อ่ะถ้าเราจับสูตรนี้รูดนะครับที่หลักสิบก็จะเป็นสิบคู่ชุดตรงเนาะถ้าเจ็ดมาที่หลักสิบในงวดนี้นะครับ เลขปักหลักสิบบนงวดนี้ตัวเดียวนะครับ เด่นที่เลขเจ็ดครับ จะมีมาไหมนะครับรอลุ้นครับ ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร ที่ได้สี่ตัวนะครับคือสูตรนี้มันชอบติดมาที่สิบหน่วยนะครับ ก็อ่าสูตรนี้นะครับยังไม่เคยพลาดเลยนะครับก็เข้าติดต่อกัน นะครับสูตรนี้เข้าติดต่อกัน สามสิบสองงวดติดนะครับ สามสิบสองงวดติดนะครับซึ่งในงวดนี้ คำนวณออกมาได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับหก เจ็ด แปด เก้าในงวดที่แล้วได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับปรากฏว่ามันติดมาครบสองตัวนะครับสองงวดติดเลยนะครับในงวดที่ออกสี่ เจ็ด แปดต่อมาออกแปด หนึ่ง สองนะครับ งวดนี้ครับ หก เจ็ด แปด เก้าถ้าเรามาเทียบกับสูตร ตัวเดียวนะครับที่ได้หลักสิบงวดนี้คือเลขเจ็ดซึ่งมันจะก็จะชนกันที่ตัวนี้ ชนที่สองสูตรนะครับคือเลขเจ็ดงวดนี้ชนสองสูตรนะครับจะ ชนกับสูตรนี้ด้วยนะครับที่ได้สี่ตัวนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมีมาที่หลักสิบหน่วยงวดนี้นะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับ ถ้าเจ็ดมาที่หลักสิบก็จับรูดนะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ด หนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่ เจ็ดคู่นี้นะครับถ้าเจ็ดมาที่หลักสิบนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรเม้นบอกกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ